ดีใจครับ
โอ้ย
ไปท่ายได้พอดี ไปท่ายติดเด้อ
โอ้ย เอาเอาเอา สวัสดีช่วงสายๆครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดู มื้อนี้ศิลปินเฮามามากหน้าหลายตานะครับวันนี้ อันนี้คือ คุณสุภาพรครับ
การแสดงเรา
คุณสุภาพรกำลังสอบ คุณกุ้งสวัสดีครับ คุณสุภาพรนะครับ
ศิลปินรับเชิญนะครับ
อ่าทีมงานนักดนตรีเฮานะครับมาฮอดแล้วมาฮอดก็มาติดเสื้อไผเลยสวัสดีครับ คุณเด่นใจสวัสดีครับเนี่ยอ้ายชายครับ <laughs> ซ้อมแล้วเหรอไป
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ซ้อมแล้วรอบนึงแล้วเนาะ ครับครับ
พร้อมแล้ว
เตรียมความพร้อมแล้วเตรียมที่เตรียมที่ยาวแล้วมาเรียกพี่น้องพ้อกันแน่นอน ครับ แต่ว่าอันคุณพี่บัวผันแล้วมานอนเฝ้าแต่เมื่อคืนนี่ <laughs> อันนอนเฝ้าแต่เมื่อคืนนี่นะครับผม สวัสดีครับ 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 สวัสดีพ่อใหญ่ครับ
บอกบ่ม่วนหาย ไปชกโทรศัพท์แต่ยิ้มเดี๋ยวนี้
<laughs> เฮ้ยมันยังแตกนะสวัสดีสวัสดีครับ
เกมสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องหลัก
ค่ะพี่น้อง อยากรักครูอาอีกแม่
มื้อแลง เออมื้อแลง แลงก็สิขึ้นขึ้นคู่กันอยู่
คนละเทื่อ
มาครับเพื่อ เปลี่ยนแนวแล้วว่ะ
เปลี่ยนแนวบ่
ตอนตัวว่าเปลี่ยนแนวว่า
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปหานะ
เราเป็นผู้รับผู้หญิง
<laughs>
กล้าบ่
โอ้ยมันคือสิเป็นไปได้
แม่นบ่
ยังว่าอยู่ยังว่าอยู่ ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานเป็นเขียนสคริปต์เดี๋ยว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 เจอกันเดี๋ยวเจอกัน ครับ
สวัสดีค่ะ Happy birthday นะคะพี่เก๋
ครับครับสวัสดีครับ
Happy birthday to you ปากเดียว ทองหายบ้าง
แนวใด
แดงทองนะทองออนไลน์ครับไม่ได้แสดงเงินแสนนี่แหละ
สาธุในแม่
เอามาแบบนั้น
สาธุในแม่สาธุแม่ อันนี้ก็ทีมงานศิลปินผู้ไทยเรามาเหมือนเดิมแม่นบ่มื้อนี้ศิลปินผู้ไทยบ่มา ศิลปินผู้ไทยมาไลฟ์สดใช่ไหม เก็บภาพก่อน
เดี๋ยว ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเค้กวันเกิดของขวัญวันเกิดขอบคุณที่เซอร์ไพรส์ นะเพิ่นใส่กันไปตัวพี่น้อง ไอ้วิทย์มีแนวสิเว้านำพะนะ เฮาเลยตกใจอิหยังวะไปยินอิหยังมาจัดการเลยเฮาพะนะ จัดการอิหยัง
เอาขนาดจะสิลงมาบ่สั่น
ลงมาอยู่ก็กำลังสิลงมา กำลังโทรคุยกับแม่อยู่
สามชั่วโมงบ่ลงมาก็ให้คนไปเอิ้นตัว
คุณแม่โทรคุยอวยพรวันเกิด
พันคนนะคะสองพันคนแล้วกับนี่กับนี่แล้วก็แล้วอีกรอบเราก็เข้า
สรุปวันนี้เราเล่นอะไรยังไง
ไปสอบ
สวัสดีน้องหล้าทุกผู้ทุกค
สวัสดี
น
ประเด็นผู้อยู่
ขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณครับ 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 เอ้า สาธุคือกันน้องหล้า เราอยู่นำกัน วงเดียวกันเนาะ มันหมานนำกันซุคน นางนพมาศเดะนี่ <laughs>
เขาเขาบอกว่า
ใช่
คือไหวรอบหนึ่งรอบสอง
คนอิหยังแบบ
แม่
เออ ไม่แต่งก็หล่อ แต่งแล้วก็สวย อิหยังประมาณนี้คือได้
ต้องได้ทุกบทบาทครับการแสดงนอกไม่ว่า
ใช่ ใช่ ๆ แล้วแต่งแล้วสวยด้วย อันนี้ต้องยก เขาเรียกว่าอะไรนะ ยก เขายกอิหยังเกาะ ยกให้ช่างแต่งหน้าใช่ไหม ยกเครดิต อ๋อ ช่างแต่งไม่สวยก็ไม่สวย
ตั้งแต่
ใช่
เออตั้งแต่
แม่น ๆ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งอันนี้ก่อน ฮะ อิหยังเกาะแม่
สุขสันต์วันเกิดเขมนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรง
เออครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ลำลำได้รวยเงินทองไหลมาเทมาได้มาได้หลายๆแบ่งให้ละหน่อยน้ำแน่
โอ้ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ออกแหน่ <laughs> ขอบคุณครับ กินเลยแม่ แม่ แม่บ่ทันกินข้าวบ่แม่
แล้วใช่ไหมเนี่ยไม่เคยกินกาแฟเทีย
กินยัง
ผู้เฒ่านะ
โอ้ ผู้เฒ่าบ่เคยกินเค้ก ขอบคุณครับ ขอบคุณคำอวยพรจากทุกคนเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รักด้วยรักด้วยสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย
ครับ
ทางด้วย
ครับ
พรจากใจพรอันประเสริฐ
เบิ่งคุณแม่เลานั่งกินเค้กพี่น้อง
สาวบ่เคยกินเก็บ
<laughs>
มีเรื่องดีเด้อเจ้า
โอ๊
แข็งแรงครับด้วย
ย
จะไว้แล้วกัน
ด้วย
นะ เท่าไหร่แล้ว
อิหยัง
เท่าไหร่แล้ว
น้ำหนักบ่
เก้า จะได้ซื้อเลขพระน้อยมาแรง
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด สี่หนึ่งมาแรง ผู้ใดถือสี่หนึ่งกับก่อนละหน่อยน้ำให้เกมน้ำตัวค่ะมันเกิดเพราะละหน่อยเป็นคนถามใหม่ต้องแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์
จะห้ามจะมีครับเจ้าด้วย
อิหยังเกาะ
สี่หนึ่งนี่พ่อต่ออย่าง
เจ้าพบเจอแต่คนดีๆแนวดีๆเจ้ามีแต่คนฮักคนแพงหลายๆขึ้นกว่าเก่า
นะ นะ
ขึ้นไปร้องไปรำไสก็ขอให้มีแต่คน ฮักคนแพงหมาติหมามาไล่แล้วก็ โชคดีตลอดไปมั่งมีตลอดไปเด้อจ้า
โอ้ ขอบคุณน้อง
สองพันห้าร้อย
ครับ
ได้ไหม
อัน สิได้ขอกินข้าวนะ
สี่หนึ่งพ่อต่ออย่าง
ฮะ
พ่อต่ออย่าง
พอศ. ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามสองสาม
มันก็เข้ากัน
ข้างบนข้างบนห้าสองสามล่างสี่หนึ่ง
อันยอดยอดเนี่ย
ตีเขาบ่รอดเงินเดียว
เอาไปแล้วก็เรียก
โอ้กิ กินข้าวกับยอดกฐินน่ะบ่
ว่าวันนี้ยอด
นี่เขาทำยังไง
ยอดยังกระสร้างมาตีแล้วตีตีให้
กินแต่หยัง
ตีให้ได้ห้าหน่อยมาแรกแม่
<laughs>
เอาไปเลยเอาไปเลย วันศุกร์เลขลาวคักคัก เออ นี่นะนี่นะ
เอาอัน อันนี้ อันนี้คือ ไอติมของ ไอติมเพิ่นสั่งแม่นบ่
จ้าจ้าเพิ่นเหมาเพิ่นสั่ง เขียนไปกินฟรีเดือนนี้ให้เพิ่น
ผู้ใดเขียนมานี่
เรียกจ้างเขาพิมพ์น่ะ
โอ้ยพิมพ์ผิดเครียดเด้อพี่น้อง ไอติมกมลชัยเลี้ยงเขียนวิทยานันท์ว่าซั่นเอาออกเด้อ ศูนย์เด้อบาดนี้
มาเรียกกินได้กินได้
สิ สิศูนย์ละบาดนี้
กินได้
กมลชัยเลี้ยงไอติมเขียนชื่ออันวิทยานันท์
วิทยา วิทยาเรียกนะมันเขาเรียกกินได้กินได้นะ
จับอันนี้ ไปให้แหน่ มีกล้องหลัง
เอาบ่เจ้าก็
เฮ็ดต้องปรับจู จู จูอีก เอาลิ้นแตะกันให้ดูหน่อย โอ้ย
สิเบิดเด้
ค่ะ มีพอ
ของผู้ใดเอา
คนน่ะจ้ะ
ข้อยบ่
แม่เห็นบอกคนนี้แหละเพิ่นว่าแม่ว่าน่ะคนนี้
เพิ่นเพิ่นโทรมาสั่งแม่ตั้งแต่ที่แปด
ข้อยบ่จ่ายเงินเด้อ
เพิ่นจ่ายเงินแล้ว
จ่ายเงินแล้ว จ่ายแล้วกินได้
เดี๋ยวข้อยเดี๋ยวข้อยสิไปไล่เอาเงินคืนนำ ถ้าเบิ่งข้อยให้เงินไปแล้วเดี๋ยวข้อยสิไปไล่เงินเอาคืน
บ่ได้เลขลาวก็อย่าลืมกูบอกเด้อ
กมลเข็มกมลชัยเลี้ยงแท้ๆ
เอ
ไปเอิ้นก๊อกมาดิ ไปเอิ้นก๊อกแก๊ปมาสิเอิ้นมาเคลียร์เด้มิชมิชยามิชยานันท์น่ะ อันใดครับ
เพลง ลำนี่เสียงกมลชัยเลี้ยงไอติมมื้อนี้
อ่าลำ ครับ
ให้ซื้อเสียงโอ้ ให้ซื้อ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 เสียงกับโด่งดัง
เออ
อย่าให้เธอพักรัง เธอจัง เพื่อที่ขาด
โอ้ โทรศัพท์ออก
อายุให้สิบสาม
แม่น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 อายุอ้ายยี่สิบสามถูกต้อง ดูทำอะไรอ่ะ
พ่อหิวข้าวเย็นเย็นขึ้นแน่นอน
ดู ดูดิ
โอ้ย
ดูนี่ก่อน ใครอ่ะ เอาแล้วของผมมาเมื่อไหร่อ่ะ ไอไอศกรีมอ่ะ
อาจารย์รู้ไหมเนี่ยคือสั่งใครไปละ
สั่งไอ้ก๊อฟ สั่งโดนเติบเลย
เอาแม่โทรแม่โทร
เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยว เพราะวันนี้ วันนี้ของ
รับไหมคะ
วันนี้ วันนี้ของเขมกับ
พี่รจนา
ของเขมก็จะมี
สวัสดีค่ะ อันนี้คุณวิทยา
ละหน่อยบอก
ออก
เอาออก เอาออก เอาออกหรือบ่ออก เอาออก บ่
บ่เลิศเลิศบ่เลิศเนาะ
อืมเนาะ บ่รับแหม
อันนี้คืออะไรคือสาวหน่อยได้ดิ
เออ อยู่ไส มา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 ทำให้เขาเบิ่ง มาเฮ็ดให้เขาเบิ่ง ดูต้องดูนี่ ดูนี่ ดูนี่ ไหม จ้ะ
เลิศเลย
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองเอาลองบ่เตะลองสะดึสั่นสมมุติถูกเตะปั๊บ <laughs> เอาเด้อบาดนี้เอาเด้อสามสองหนึ่งโอ้ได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 ้ <laughs> เอาพี่น้องนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
ขอให้สิ่งที่การความสุข น้องเป็นมาเยี่ยมเยือนอวยพรแต่เช้า
ขอบคุณคร
สวัสัดีแม่พิพา
บ
สวัสดีค่ะ
สรุปนี่คือ สรุปนี่คือไอศกรีมพี่เข็มเนาะ
คะ
นี่คือไอศกรีมวันเกิดพี่เข็มเนาะเออ
ค่ะ เจอให้เลยรถ
โอเคโอเค ครับนะครับคือเลี้ยงครับพี่น้องนะครับเลี้ยงไอติมขอบคุณ ขอบคุณพี่หมีนะครับ เพื่อนแล้วก็แม่ดอกนะครับ ลงไอติมให้เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมานะครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมา ครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ศิลปินก็ซ้อมอยู่นะครับ เดี๋ยวก่อนคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณสำหรับคำอวยพรทุกท่านนะครับเดี๋ยวจะเขียนคลิปขอบคุณอีกทีหนึงก็แล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวจะกินไลฟ์สดนำขอบคุณพี่ๆน้องๆสำหรับคลิปนี้วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ